ใครมาป้ายยา item อะไรเนี่ยนะดิฉันยังพอทน แต่ถ้าช่างแต่งหน้าระดับโลกมาป้ายยาเองเนี่ยนะ พอเลย ล่าสุดค่ะแพทริกทาช่างแต่งหน้าระดับโลกเขาหยิบกันแดดตัวนี้มาค่ะ Cathy Doll Ultra Light Sun Fluid แบรนด์ไทยมาอีกแล้วแม่ เขาหยิบตัวนี้มาใช้จะใช้เองบนหน้าเลย คือเขาเนี่ยเมาท์มอยบอกว่ากำลังจะไปโคเชล่าแล้วคือมันร้อนสุดๆไปเลย ก่อนขึ้นหน้าเนี่ยก็ต้องลงกันแดดกันหน่อย แล้วกันแดดตัวเนี้ยเขาได้ตอนที่มาไทยจ้ะ feel ว่าลองแล้ว love มากเอ๊ะตอนที่มาไทยคือเขาเคยแต่งหน้าให้ยาย่าด้วยนะ
หรือว่ายาย่าจะเป็นคนแนะนำเพราะว่าชีก็เป็นพรีเซนเตอร์เอ๊ะหรือว่าเขาจะไปดูวิดีโอที่สุดแห่งปีของ EYETA มาเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นกันแดดที่สุดแห่งปีของ EYETA
อื้อหือมโนไปใหญ่ ถ้าเกิดช่างแต่งหน้าที่จับหน้าคนดังระดับโลกมานับไม่ถ้วนแบบนี้ แนะนำขนาดนี้ใช้เองให้เห็นขนาดนี้นะคะ ก็คือต้องตำแล้วแหละแม่ คุณแพทริกทาเขาบอกเลยนะว่าเนื้อเนี่ยทาง่ายเบาผิวเขาใช้แล้วเขา love มาก ซึ่งตัวเนี้ยไอตาใช้มาหลายหลอดมากแล้วนะ ชอบมากไอตาจะเรียกเขาสั้นๆว่ากันแดดพี่สายป่าน เพราะพี่สายป่านเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเหมือนกัน ตัวเนี้ยทาง่ายจริงทาแล้วไม่กวน makeup ด้วย แล้วก็ไม่เป็นคราบขาวเนี่ยสังเกตว่าพอเกลี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะหายไปกับผิวเลย ไม่หนักผิวไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็สามารถเติมระหว่างวันได้ด้วยจ้า เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 คือเป็นเลิศนะ แล้วยังไม่จบนะจ๊ะที่ยังหยิบตัวนี้ขึ้นมาอีก Cathy Doll lip serum กันแดดดิฉันก็มี เพิ่งตำมาลองล่าสุด เพราะว่าบ้านเราก็ summer เนาะแดดร้อนลงหน้าแล้วปากก็ต้องกันแดดค่ะ เนื้อคือทาง่าย นุ่มชุ่มชื้นปากมาก สีก็สวย เป็นลิปเซรั่มสูตรวีแกนนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 สีที่คุณแพทริกทาเขาใช้เนี่ยก็เป็นสีนี้เลยนะจ๊ะ Healthy Caramel ทามาแล้วแบบดีอะสวยดูเป็นธรรมชาติมาก ช่างแต่งหน้าระดับโลกใช้แล้วก็ป้ายยาแรงขนาดเนี้ยเราก็ต้องตำแล้วล่ะแม่